สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้วนจะมาทำ หมูฝอยนะคะ เนื้อหมู กิโลกว่าๆเนี่ยยายอ้วนซื้อมา ยายอ้วนเลือก ตรงสะโพกนะคะ ก็จะเป็นเส้นสวยนะคะ เวลาเราต้มแล้วมาฉีก มันจะเป็นเส้นสวยมากนะคะ สะโพกส่วนบนนะคะ ยายอ้วนก็จะนำไปต้มประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ แล้ว ยายอ้วนก็จะมาฉีกฉีกฉีกให้เป็นฝอยๆ ขั้นตอนแรกยายอ้วนก็นำหมูมาต้มนะคะ ยายอ้วนจะต้มไว้ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวครบ สี่สิบห้า นาที ค่อยมาดูกันใหม่นะคะ ยายอ้วนก็ต้ม ครบ สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ยายอ้วนก็ปิดเตา ปล่อยไว้ให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วยายอ้วนก็จะมาฉีกฉีกฉีกเป็นเส้นเล็กๆค่ะ ยายอ้วนก็จะมาฉีกแล้วนะคะ เห็นไหม เส้นสวยงามมากเลยค่ะ นี่ยายอ้วนฉีก ฉีกเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เส้นอย่างสวยงามเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ยายอ้วนขอตัวไป ฉีกให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะคะ นี่ก็คือหมูที่ยายอ้วน ฉีกเป็นฝอยๆแล้วนะคะ เป็นเส้นฝอยๆ ยายอ้วนก็จะมาปรุงก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทอด หอมแดง หอมแดงคือเอาเราไปตอนไปทอดนะคะ หมูกิโลหนึ่งยายอ้วนก็จะใส่ ทัพพีครึ่ง ทัพพีครึ่งนะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยแล้วแต่นะคะ น้ำปลา ครึ่งทัพพี ใส่มากก็จะเค็ม ซอสถั่วเหลือง ครึ่งทัพพี แล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คือนี่คือหมูที่ยายอ้วน ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งกระทะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่หอมแดงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ พอหอมเริ่มนี่ก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะเหลืองนะคะ ถ้าไม่คนเขาจะไหม้หม้อนะคะ หมูยายอ้วนก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เอาคนตลอดเลยนะคะ งั้นเขาจะไหม้ก้นหม้อนะคะ คนไปเรื่อยๆ ยายอ้วนจะให้เหลืองเข้มกว่านี้ ถ้าใครชอบขนาดนี้ก็พอได้นะคะ แต่ยายอ้วนจะเอาเข้มกว่านี้นะคะ สีก็เริ่มเข้มขึ้นแล้วนะคะ ยายอ้วนก็จะพอแค่นี้แหละ ปิดไฟเลยค่ะ ตักขึ้น พักสะเด็ดน้ำมันนะคะ หลังจากยายอ้วนพักสะเด็ดน้ำมันแล้วยายอ้วนก็จะ มาซับมันออกนะคะ นี่กระดาษซับมันค่ะ ใส่ได้หลายชั้นนะคะ ยายอ้วนจะซับสามสามรอบนะคะ เคี่ยออกนะคะ เกลี่ยเกลี่ยออก ทำแบบนี้สามรอบนะคะ น้ำมันเขาก็จะ กระดาษเขาก็จะซับมันออกไป ยายอ้วนก็ซับมัน สามรอบแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ หมูฝอยยายอ้วน เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ อร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ถ้าหากถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายอ้วนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ